สวัสดีครับผมมาดูบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่เขตวังสะพุงจังหวัดเลยครับผม ร้อนครับร้อน ร้อนครับร้อนดูท้องฟ้าครับ ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะครับ นี่ครับ ท้องฟ้าแจ่มใส น่าเที่ยวแล้วครับร้อนๆนี้มาเที่ยวได้นะครับมาตากแดด ตากแดดภาคเหนือครับ อีสานตอนบนครับ อยู่ในรถผมยังร้อนระอุนะครับผมนี่พระใหญ่อยู่นี่ครับสาธุสาธุ มาดูบรรยากาศนะครับผม ใครชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคอนเทนต์ผมไม่มีอะไรครับ ผมก็ถ่ายให้ดูอย่างนี้นะครับคอนเทนต์ผมครับผม คิดถึงบ้านนอกก็ดูบรรยากาศครับ นี่ฝั่งนี้ก็กำลังจะไถทำนาแล้วครับผม แต่สู้โคราชไม่ได้ครับโคราชหว่านข้าวแล้วเมื่อวันผมมาเห็นเขาหว่านข้าวแล้วครับอันนี้น่าจะเป็นไร่อ้อยเยอะครับ ไร่อ้อย นี่ครับ54 โลถึงจังหวัดเลยครับ นี่มีแต่ไร่อ้อยครับ ไร่อ้อยทุ่งนา เห็นบรรยากาศเขาไหมครับใครชอบ คลิปผมก็กดไลค์กดแชร์ครับผมชอบบรรยากาศผมถ่ายให้ดูครับ ใครไม่ชอบก็คอมเมนต์ด่าผมเลยครับผม ผมจะได้ปรับปรุงคลิปผมครับคอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ่ายคอนเทนต์หน้ารถเนี่ยครับ อยู่หน้ารถก็ถ่าย คอนเทนต์เล่น ถ่ายคอนเทนต์ให้ดูครับ คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับ ไม่ได้แปลกหูแปลกตาครับ ไม่มีอะไรแปลกหูแปลกตาให้ดูครับมีแต่ป่ามีแต่แดดนะครับ มีแต่ป่าแต่แดด แดดก็แรงครับ ใครจะออกจากบ้านก็พกร่มพกยาหม่องยาลมมาด้วยนะครับผม แดดแรงเดี๋ยวเป็นลมแดดกันนะครับ ไม่มีอะไรครับผม ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับดูบรรยากาศท้องฟ้าเป็นยังไงบ้างครับ ใครอยากได้ขี้เมฆก็หาไม้มาสอยเอาเลยครับผม บรรยากาศดีครับท้องฟ้าแจ่มใสครับเนาะ ฝนเพิ่งตกไปก็นี่ครับแดดแรงนะครับ ฝนเพิ่งตกนะครับ ฝนเพิ่งตกไป แล้วก็ แดดจ้าเลยครับผม ดูบรรยากาศครับมุ่งหน้าเข้าจังหวัดเลยแล้วครับผมยินดีต้อนรับนะครับ เห็นไหมครับ เอาร้อนละอุ ใครนั่งตากแดดนี่ผิวไหม้นะครับผมเห็นบรรยากาศท้องฟ้าไหมครับ เห็นที่จุดชมวิวน่าจะสวยครับ วิวสวยเลยครับ น่ามาเที่ยวครับใครหยุดยาวน่ามาเที่ยวครับโอ้ ขึ้นจุดชมวิว ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดติดตามผมด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ใบมะกรูดข่าตะไคร้กดเข้าไปเลยครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ ครับผมนี่นะครับเห็นก้อนเมฆ บรรยากาศดูดีครับ บรรยากาศดีครับ ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับใครกดติดตามผมแล้วก็ขอบคุณจากใจครับผม ขอบคุณจากหัวใจควักออกมาให้เลยครับ กดไลค์กดแชร์ครับผมดูก้อนเมฆ ดูวิวครับ วิวท้องฟ้าครับผมดูบรรยากาศ วิวก็สวยครับบรรยากาศสวยครับ ท้องฟ้าแดดแรงครับ แดดยามบ่ายบ้านนอกแล้วครับ แดดยามบ่ายบ้านนอก แดดบ้านนอกกับแดดเมืองกรุงก็พอๆ กันแหละครับผม สวัสดีครับผม บรรยากาศร้อนครับผม เมื่อกี้นี้แกจะแซงกัน